เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ในเครื่องหลักขึ้นมา ไปที่การตั้งค่ามุมขวาบน ไปที่บัญชี ให้เราลงทะเบียนอีเมล และตั้งค่ารหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าในการเข้าระบบกับอีกเครื่องหนึ่ง เราจะใช้อีเมลและรหัสผ่านในการเข้าระบบนะครับ เมื่อลงทะเบียนอีเมลและรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรากดออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะไปที่มือถืออีกเครื่องหนึ่ง ไปที่มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ไปที่ Play Store แตะเข้าไปครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Kiwi Browser นะครับ KIWI นะครับ Kiwi Browser จากนั้นก็กดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิด กดต่อไป ไปที่จุด 3 จุดมุมบนขวามือ จากนั้นให้เราไปที่ Extension หรือว่าส่วนขยายนั่นเองนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็ให้มองหาคำว่า Front Store นะครับ แตะเข้าไป ตรงหน้านี้นะครับ เราสามารถย่อขยายได้นะครับ เราก็ขยายขึ้นมาให้มองเห็นชัดๆนะครับ แล้วพิมพ์ไปในช่องค้นหานะครับ LINE นะครับ จากนั้นก็กดลูกศรถัดไป จากนั้นให้เราเลื่อนไปทางขวานิดนึงนะเลื่อนหาแถบสีน้ำเงิน เพิ่มในโครมนะครับ แตะเข้าไป กดตกลง จากนั้นให้เราไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป จะเห็นว่ามีแถบเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งก็คือ ไลน์ นั่นเองนะครับ เป็นส่วนขยายหรือว่า extension นะครับ เพิ่มขึ้นมา ไปที่ ไลน์ ใส่อีเมลและรหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้เราไปที่ ไลน์ ในเครื่องหลักนะครับ เพื่อใส่รหัสยืนยัน 4 3 7 4 9 8 จากนั้นกดยืนยันตัวตน กดตกลง เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้ ไลน์ 1 บัญชีในมือถือได้ 2 เครื่องนะครับ ซึ่งปกติ ไลน์ 1 บัญชีสามารถใช้ได้กับมือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ การเข้าระบบครั้งต่อไปให้ไปที่แอป Kiwi Browser นะครับ ใส่อีเมลและรหัสผ่านนะครับ ก็จะสามารถใช้ ไลน์ 1 บัญชีบนมือถือ 2 เครื่องได้นะครับ แม้ว่าอาจจะไม่สะดวกเท่ากับ ไลน์ Lite เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกสำหรับบางคนที่มีความจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ